เช้าเช้าไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะ ลองมาที่นี่เลย ถนนช้างม่อยเก่านะ มีกระเป๋าสานให้ช็อปนะ มีหลายร้านเลย แล้วก็มีร้านกาแฟด้วย อยู่ตรงข้าม อยู่ตรงซอยถนนช้างม่อยเก่า ตรงสี่แยก มุมมหาชน นี่ ยังตู้ถ่ายรูปยังอยู่นะ มาถ่ายกันได้ โหมุมนี้ก็เป็นร้านกระเป๋าสานหวายน้ำผึ้ง ตอนนี้ก็มีอะไรอัปเดตเยอะเลยนะในร้าน กระเป๋าน่ารักขึ้นน่ารักขึ้นนะ ตั้งแต่มาครั้งแรกๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย น่ารักขึ้นน่ารักขึ้น ราคาก็แตะต้องได้นะ ร้อยสองร้อยสามร้อยต่ำกว่าร้อยก็มีนะ
น้องได้อะไรลูกโอเคแม่ได้นี่ปลาเอาไปไปส่องกระจกกันดีกว่าไปส่องกระจก โอ้กระเป๋าสไตล์ใหม่เยอะเลย นี่นี่นี่ส่องกระจกส่องกระจก ส่องกระจกนี่แม่ได้นี่ ปลาน้อย <laughs> ดีไหมเนี่ย หลบหลบหลบแม่สิหลบแม่สิหลบแม่หลบแม่โอเคสวยไหมลูกปลาแม่สวยไหม ปลาแม่สวยไหมปลาแม่สวยไหม
แต่แม่แม่เอาทำไมอ่ะ
ฮะ น่ารักดี
เมื่อกี้แม่นำเสนอให้ดูเอา
<laughs> นักเกียรติได้อะไรเนี่ย ใบนี้สวยดี น่าสวย
เป้าทำงานหมดเลย
นักเกียรติได้ใบไหนใบไหนมันไม่เอา นักเกียรติได้หลายใบเลยนักเกียรติสวยเลย แถวนี้ไม่ได้อยู่แถวบ้านซื้อเถอะ
นักเกดนักเกดเอาหมวก
ไปทะเล ไปเกาะสีชังได้เลยยืนเดินข้างทะเล
นักเกดต้องเอาหมวกยักษ์
เอาหมวกสีสีดีกว่า
เออนี่ก็สวยดีใส่ได้จับดีๆดิ
นักเกดก็ลองดูสิ
อย่างนี้เหรอ
เออเออตรงนี้เลยเออเอาไปกินาบาลู อ๋อเริ่มเลย โอ้ได้สองคน ใหญ่เกินเก๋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 เดี๋ยวของเขาพังหมด
ถ้าแม่ถ้าแม่ใส่อันนี้ตอนฝนตกนะหนู
อาจารย์บินเหรอเธอคือจานบินเหรอ
อันนี้ไม่โดน
เธอคือจานบิน <laughs> จานพิซซ่าป่ะเนี่ย
น่าจะมองผม
แม่ลูกก็ชอบกระเป๋าจุกจุกจิกจิกนะ ใบเล็กๆน่ารักน่ารักนะ <laughs> ใบใหญ่ไม่รู้จะเอาไปใส่อะไร นี่มีพวงกุญแจกระเป๋า จานก็มีนะ ลายใหม่ๆเยอะเลย ดูแล้วแบบ หิ้วแล้วไม่แก่นะดูแบบแฟชั่นแฟชั่นด้วย มีหลายสไตล์เลย มาครั้งที่แล้วยังก็ดูก็น่ารักนิดหน่อยนะ แต่ครั้งนี้ก็คือแบบโอ้โหเยอะเลย แหวกแนวหลายแบบหลายลาย น่าช็อปเป็นอย่างยิ่ง พี่เกดโดนไปหลายใบเลยแหละ เช้าเช้านี่คนยังน้อยอยู่นะ มุมถ่ายรูปได้เยอะเลย แต่ก็ต้องระวังรถด้วยนะ เพราะหัวมุมตรงนี้รถเยอะ มันเป็นสี่แยกอะ ขับรถขับผ่านไปผ่านมา ระวังกันด้วย ปีนเสาที่ร้านเขา ปีนเสาที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนไม่รู้
ช้างม่อยเก่า <laughs> เธอจะเอาเสาไปไหนเหรอ เธอจะปีนทำไมเหรอ เธอเป็นลิงเหรอ เอาหนูหลบมาเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปเรามาก่อน แล้วหลบมาลูก พี่หลบมา มาเร็วเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปเร็วมานี่ แล้วเข้ามาในร้านก่อน หลบ หลบมุมน่ารักจังเลย ถักเองได้แต่ก็ขี้เกียจเหลือเกิน ขี้เกียจถัก ถักแล้วก็ไม่ใช้ นั่นน่ะสิเอาไปทำอะไร มีพี่มีแม่จำได้ที่ใส่ดินสอ
มันไม่ได้ยาวขนาด
ไม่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 เอาลูกไม่ไม่
อยากได้ แม่ดูนี่ก่อนอยากได้
น่ารักน่ารักเฉยๆลูกปะอืม
อยากได้อ่ะ
โหน่าเกลียดได้
แม่
โหสุดยอด
อยากได้อันนี้
เตรียมตัวสวย
แม่
เตรียมตัวสวย
ไม่
แถวนี้ก็มีร้านแบบนี้หลายร้านเลยนะ กระจายรายได้ เดินดูแล้วก็ซื้อกันเลย กระเป๋ามางวดนี้ถูกใจหลายใบเลย สวยงาม น่ารักด้วย ใครไปใครมาอย่าลืมแวะมานะ